ร้านเขาเป็นกระแสมากครับผมอยู่ที่ร้าน Chu Roast นะตรงตีนสะพานพระราม8เลยครับร้านนี้ครับถ้าใครเคยดูกุ๊กเทวดาสมัยก่อนแฟนพันธุ์แท้โจชิงฉืออย่างผมนี่ครับ
เรียกว่าข้าวปลิดวิญญาณ
เป็นหมูแดงมีไข่ดาวน่ากินมากเป็นร้านที่เปิดตอน 10 โมงแต่ปิดกี่โมงนะครับปิดบ่าย 2 4 ชั่วโมง ไม่กินแล้วครับ
โคตรอร่อยเลยโว้
วิญญาณลอยไปเลย มีหมูแดงถึง100 จาน โหวันนี้มาเปิดกันบนนี้นะต้องบอกนิดนึงว่าผมเดินผ่านข้างล่างมาใช่ป่ะคือคนเยอะมากครับมันลำบากมากคือคนมารอเหมือนแบบมานั่งเก้าอี้ที่อยู่อีกด้านหนึ่งอะนั่งรอมาจนเดินขึ้นมาชั้น2คือขนาดชั้น2โต๊ะคนเต็มโต๊ะลองดูดิอาจจะได้ยินเสียงผมมีแบบเหมือนมีกินแชร์กันอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเราเลี้ยงกินแชร์กันอะแต่ร้านเขาเป็นกระแสมากครับผมอยู่ที่ร้าน Chu Roast นะตรงตีนสะพานพระราม8เลยครับนี่เป็นชื่อร้าน Chu Roast เขาครับเมนูเขานะนี่ครับ นี่น่ากินมากร้านนี้แล้วเขาบอกว่าอร่อยด้วยครับเป็นเครื่องการันตีได้คือคนเยอะมากตั้งแต่ข้างล่างอย่างข้างบนจริงเหมือนกินแชร์จริงตอนนี้เหมือน feel กินแชร์เลยคุณจะได้ยินเสียงคุยกันฮืมฮามฮืมฮามคือคนมากินข้าวกันเยอะมากร้านนี้เหมือนอยู่ฮ่องกงนะเหมือนอยู่ฮ่องกง
คนสั่งคนโตเลยข้าวปิดวิญญาณ
ร้านนี้ครับถ้าใครเคยดูกุ๊กเทวดาสมัยก่อน แฟนพันธุ์แท้โจชิงฉืออย่างผมจะบอกเลยแฟนพันธุ์แท้โจชิงฉือเดี๋ยวเขาตามหาดูอย่าเลยอย่าไปดูนี่ครับข้าวปิดวิญญาณตัวนี้จะเป็นหมูแดงมีไข่ดาวนะอันนี้ก็น่ากินเป็นเมนูใหม่เขาข้าวยักษ์สามตามาโดนใจอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
น่ากินนะอันนี้น่ากิน อันนี้น่ากินมาก เอาอย่างได้ไหมอันนี้
บะหมี่ไงบะหมี่
บะหมี่ไก่ซีอิ๊วฮ่องกง น่ากินมากผมสั่งไปนะครับก็จะมีเมนูนี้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  เมนูนี้แล้วก็เมนูนี้ ครับผมมาเดี๋ยวรออาหารก่อนนะไป มาเรียบร้อยนะฮะอันนี้คือข้าวปลิดวิญญาณนี่ดูหมูแดงเขาเลือกได้เอาเป็นแบบส่วนที่ไม่มีมันผสมหรือว่ามีส่วนที่มีมันผสมมีคนบอกว่าเอาปนส่วนที่มีมันไปด้วยได้ไหมเพราะว่าของหมดแล้ว เป็นร้านที่เปิดตอน 10 โมงแต่ปิดกี่โมงนะครับปิดบ่าย 2 4 ชั่วโมง จนวันนี้ผมมาผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงปิดบ่าย 2คือคนเขาเยอะมากๆนี่ข้าวปลิดวิญญาณ
อืม
อ๋อเห็นปะ
เออแต่เคยอยากคิดเหมือนกันนะ เราดูหนังไอ้กุ๊กเทวดา
กุ๊กเทวดาขึ้นชื่อ
เราก็อยากกินเมนูนั้นมานานมากนะ
นี่ไง
แต่ไม่เจอ
นี่ไงอยู่ในนี้ไงเนี่ยกุ๊กเทวดา
เรียกว่าข้าวปลิดวิญญาณ
หมูเขา
ยังไม่ได้
มันลุกเนี่ย เอาชิ้นเดียวก่อนเนอะมัน เห็นไหมฮะ ไม่กินแล้วครับ
โคตรอร่อยเลยโว้
หมูมันแบบ แป้งเหนียวนุ่มแบบ โอ้อร่อยอร่อยเลย นี่ฮะ เป็นเหมือนพริกขั่วแบบ
พริกเสฉวน
เหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่
นี่อ่ะใส่อันนี้นะใส่ น้ำจิ้มเกี๊ยว โหขนาดที่ผมแบบนั่งจิ้มอยู่ผมบอกเลยว่าผมคือน้ำลายตลอดนะครับกินกับน้ำจิ้มเกี๊ยว อร่อยมาก กินแล้วบอกเลยว่าอินครับอินอีกแล้วครับ ดูดิ หมูแบบแน่นๆแล้วก็ใส่พริกกับตัวที่น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าผมว่าอร่อยนะผมไม่รู้ว่ามันกินคู่กันแล้วแต่ผมว่ากินอย่างเงี้ยอร่อย ข้าวปลิดวิญญาณ วิญญาณลอยไปเลย
ร้านนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะเก้าอี้ดนตรี ลุก
คนมาลุกมีคนมานั่งเข้าต่อ
ลุก คน นั่งต่อ
ใช่มีคนต่อแถว
เข้ามามีคนต่อตลอดแต่
เข้าใจแล้วทำไมถึงปิดบ่ายสอง
จนกว่าจะบ่ายสอง
เขาจะปิดแล้วเนี่ย
ปิดแล้ว
อันนี้ขอให้
สติกเกอร์
ส่วนตัวให้ชอบอันนี้ชอบ
อุ้ยมันมีร้านที่เจ็ดนะที่ได้
ร้านที่7 ครับ
แต่ว่าร้านแรกได้นะแล้วมาดูร้านที่สาม ดูปีวิญญาณจริงเลย
กูเข้าใจแล้วทำไมโจจือถึงได้แชมป์ กุ๊กเทวดา
เมนูนี้
เพราะเมนูนี้รู้แล้วทำไมโจจือถึงได้
ชื่อเมนูนี้เลยเหรอข้าวปิดวิญญาณ
ข้าวปลิดวิญญาณ
ข้าววิญญาณชื่อเมนูนี้เลย
ชื่อเมนูนี้เลยข้าวปลิดวิญญาณ
ไปหาดูได้นะคะ
ไม่ต้องหา
ไปหาดูได้แฟนพันธุ์แท้ ตอนไหนนะตอนโจซิงฉือ
น
ชายหนุ่มผู้ยกย่องโจวซิงฉือเป็นหนึ่งในดวงใจ คุณภูลสวัสดิ์ม่วงน้อยเจริญ
ายบูลศักดิ์ มันมีสักกี่คนวะที่รู้อะไรจริงๆ
จริงถูกต้อง
โอ้โหปลิดวิญญาณเกลี้ยงชามเลยครับ
กินข้าว
อันนี้ เทพสามตาอันนี้ก็คือแก้มลองเอาแบบนี่เอาพริกมาใส่ มันหอมอร่อย แล้วยิ่งกินคู่พริกเงี้ยยิ่งอร่อย สังเกตมาร้านไหนที่ให้อะจะไม่ค่อยเรียกมึงชิม พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ส่วนมากอ่ะอร่อยทุกร้านแต่ร้านที่ให้สติ๊กเกอร์จริงๆก็คืออย่างที่พูดเสมอนะครับคือถูกจริตผม นะครับ
ว้าว
อร่อยวะพริกอันเนี้ยกินกับหมูแดงอร่อยมาก
เป็นเหมือนน้ำพริกเผา
เหมือนมีกลิ่นเผ็ดๆหอมๆ
พริกเผ็ดอะ พริกนี้ไปฮ่องกงไปฮ่องกงก็มี
เสฉวนเนาะ
ทุกร้านเลยจะมีพี่แบบนี้
ดูตัวเกี๊ยวกุ้งน้ำครับ
ตัวกุ้งนะ ลื่น
อร่อยมากครับ ตัวหมูจะนุ่มมากข้าวก็หุงมาดี น้ำราดคืออาจจะไม่ได้หอมแบบเด่นขนาดนั้นครับแต่โดยรวมออกมาดีมากนี่คือถูกจริตผมมากดีกว่า กินบะหมี่ไหมบะหมี่ไก่ซีอิ๊วฮ่องกง
เขา
ดูดิ
ไก่ตะโพงเหรอ
ไปดิ บะหมี่ไก่
โอ้หนังเขาตึงเนื้อแน่นนุ่ม โอ้แล้วเปื่อยนะที่สำคัญ
ลองเส้นบะหมี่แบบน่ากินมากนะ นี่ก็อร่อยอ่ะเส้นดีมาก ถูกจริตมากๆเจ๋งๆดู
ไปบอกเขาแล้ว
อืม
มันไม่ใช่โรคติดต่อ
แต่ว่าเป็นไวรัสอะ
คือดูดไปหายเลยอะ ลงไปแบบคือแบบ
มันเปื่อยจริงนะ
มันนุ่มแบบไอ้เครื่องเนี่ยที่เขาใส่อะมันออกเค็มๆหอม
ไม่รู้เลย
ๆเหมือนเป็นแบบเครื่องตำสมุนไพรหอมๆกินคู่กันกับไก่กับอะไรพวกเนี้ยมันหอมมากเลยอะ แล้วเส้นเขาดีมาก ว้าว นุ่มแบบนุ่ม แต่เส้นเขาดีมากนะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็เส้นออกมาเล็กๆอร่อยครับอร่อยอร่อยมากๆขอบหนัง มีหมูแดงถึง100จาน
เดี๋ยวให้น้องทำให้
อุ้ยเล่นอร่อยอร่อยมากทั้งบะหมี่ทั้งข้าวทั้งหมูแดงคือดีมากเดี๋ยวผมจะเอานี่มาให้พี่นะสติ๊กเกอร์
แหวน
ไม่ใช่เอา ไม่เดี๋ยวผมจะเอาสติ๊กเกอร์มาให้พี่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ผมทำเทปมา6 ปีกว่าร้านนี้เป็นร้านที่7ที่ผมมา จริงๆครับผม
โอ้ยเป็นหนึ่งในเจ็ด
แล้วผมจริง ใช่ครับเพราะผมถ่ายมา7 ล้านพอดีอ๋อล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ ตรงตำแหน่งพอดีเป๊ะ
พี่ทำไมถึงอันเนี้ยข้าวปลิดวิญญาณมาจากไหนอะพี่ดูหนัง
โจยิงฉือป่ะโจยิงฉือป่ะ
ฮ่องกงเหรอ
ใช่ใช่มันคือหนังของโจชิงฉืออะค่ะ
โจยิงฉือกรุ๊ปเทวดากรุ๊ปเทวดา
ใช่
พี่รู้ไหมเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้
โจชิงฉือ
ใช่ครับ
ตัวเฉย
ใช่
ไปดูได้ค่ะเทปแฟนพันธุ์แท้แบบ
ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้โจยิงฉือ
จริงเหรอ ไอเมนูโจชิงฉือเนี่ยมันมาจากตอนช่วงโควิดนี่แหละที่เราไม่มีเริ่มไม่มีงานทำกัน
เอาเหรออันนี้จุดเริ่มต้นเป็นแบบนี้เหรอพี่
ใช่ ใช่ใช่ไงเราก็แบ่งเพื่อนกินเพื่อนบอกเฮ้ยทำขายได้
ครับ อ๋อขายได้
ลองขายดูลองขายดู
อร่อย แล้วผลตอบรับมันนั้นเป็นไงครับ
ได้มา8 โล
โอ้ ผมก็นั่งคุยกับทีมงานว่าเฮ้ยทำไมร้านพี่ขายแค่4 ชั่วโมงเองผมก็งงว่าทำไมวะจนวันนี้ผมมาแล้วผมเห็นคนต่อแถวทำให้ผมรู้แล้วว่า เพราะอะไร
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาขัดเตานานค่ะเตา
ใช่ไหมพอขัดเตาแหละเห็นไหมเขาโบ๊ะบ้าใส่เห็นไหมร้านตอนนี้เปิดทุกวันไหมฮะ
หยุดทุกวันจันทร์อังคารค่ะอีกหน่อยจะหยุดแค่วันจันทร์วันเดียวแล้ว
ฮะ เดี๋ยวผมทำออกมาให้นะช้านิดนึงเพราะว่าผมจะรอให้ครบ10
ได้ค่ะไม่เป็นไร
ล้านก่อนไม่รู้ว่าปีไหนด้วยจะครบ10 ล้านนี่6 ปีได้7 ล้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกหนูเข้าอนุบาลพอดี
ครับโอเคครับขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อันนี้เดี๋ยวผมพูดให้ฟังก่อนเอาณตอนนี้ ที่ผมมาถ่ายเนี่ยเขาปิดวันจันทร์กับวันอังคาร 10 โมงถึงบ่าย 2แวะมานะครับอยากให้มาลองกินแบบข้าวปีวิญญาณข้าวเทพสามตาข้าวบะหมี่ไก่ไม่ใช่ข้าวอะไรนะสามตาถามพี่ชื่ออะไรนะพี่ข้าวอะไรสามตา ยักษ์สามตา อันนี้ไม่รู้กูถามมั่วตัวถามลูกค้าเขานี่คือไม่มีอะไรเลยหลักลอยคือกินแล้วเลื่อนลอยไปตอนนี้คือแบบอร่อยอ่ะ มันปิดวิญญาณมันแบบล่องลอยอ่ะฝากหน่อยแล้วกันนะครับฝากอะไรก็แชร์เทปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเบฟิต้าด้วยนะครับที่สำคัญนะอย่าลืมนะเบฟิต้าเอสเบฟิต้าเจลลี่นะครับทักไปสอบถามแอดมินได้ที่ LINE แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์ได้เลยครับผมโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับกินเยอะกินได้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ